นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาถึงผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราคนที่ 5 แล้วนะครับ ท่านต่อไปครับเป็นบุคคลสำคัญที่ทำกิจกรรมมาตลอดประมาณเดือนกว่าๆที่ผ่านมานะครับในการรวบรวมรายชื่อประชาชนมากกว่า 100,732 รายชื่อเกินเกณฑ์ขั้นต่ำที่รัฐธรรมนูญต้องการ 50,000 รายชื่อไปอีกเท่าตัวนะครับ เพื่อยื่นร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนให้กับรัฐสภา เป็นการรวบรวมรายชื่อที่นับว่าเป็นการทำได้เร็ว ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคนนี้ฮะเป็นคนสำคัญในการรวบรวมครับคุณยิ่งชีพอัชฌานนท์ครับ คุณเป๋าครับ กับหัวข้อที่ว่าเราจึงมีหวังอยู่เสมอมาครับ
วันที่ผมจำได้ว่าเป็นวันที่รู้สึกท้อแท้แล้วก็สิ้นหวังกับการเมืองไทยมากที่สุดนะครับ ก็คือวันที่ 7 สิงหาคม 2559 นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ รัฐธรรมนูญฉบับคสช.ผ่านประชามติ ด้วยคะแนนเสียงที่มีคนเห็นชอบมากถึง 61% หรือประมาณ 16 ล้านคนนะครับ ที่ตอนนั้นรู้สึกว่า ค่อนข้างจะสิ้นหวังก็ไม่ใช่เพราะว่า 16 ล้านเสียงนี้ไม่มีความหมายแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะว่าเราได้ศึกษาติดตามเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญฉบับคสช.แล้วก็พยายามเขียนสรุปวิเคราะห์นำเสนออย่างเต็มที่ตลอดเวลา ก่อนหน้าวันลงประชามติ แล้วเราก็ได้เห็นแล้วว่าคสช.เนี่ย ได้สร้างเกมสืบทอดอำนาจโดยการออกแบบระบอบการเมืองที่ผิดปกติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นอกจากนั้นเขายังพยายามใช้อำนาจนอกระบบอำนาจทุกวิถีทางที่จะบังคับให้มันผ่านประชามติให้ได้นะครับ แล้วก็ ก่อนถึงวันทำประชามติเนี่ยวันหนึ่งนะครับ พวกเราก็เคยมานั่งอยู่ในห้องนี้จำกันได้ไหมครับ หลายท่านมาด้วยกันนะวันนั้นสิ่งที่เรามาเราพูดกันที่นี่มีแค่เรื่องง่ายๆว่ารณรงค์เป็นสิทธิ์ ไม่ผิดกฎหมาย จำได้ไหม message มัน simple มากเลยเป็นเรื่องพื้นฐานสุดๆที่เราต้องบอกว่าเรารณรงค์ได้เพราะวันนั้นเนี่ยมีเพื่อนของเราจำนวนไม่น้อยที่เขาพยายามออกไปข้างนอกแล้วบอกว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะสืบทอดอำนาจให้กับคสช.ยังไงแล้วเขาก็ถูกจับเขาถูกเอาขึ้นศาลทหารเขาต้องเข้าคุก สิ่งที่เราทำได้แค่มารวมตัวกันที่นี่แล้วบอกว่ารณรงค์เป็นสิทธิ์ไม่ผิดกฎหมาย แล้วเมื่อมันผ่านประชามติออกมา สิ่งที่ เรารู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้น ก็คือระบอบการเมืองแบบแปลกๆที่ไม่ว่าเลือกตั้งยังไงก็แล้วแต่คุณประยุทธ์ก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามของคุณประยุทธ์ จะมีเสียงสนับสนุนมากขนาดไหนเขาก็มีทางจัดตั้งรัฐบาลได้ ซ้ำร้ายรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับที่เขียนมาเพื่อให้แก้ไขไม่ได้และยังให้อำนาจทหารในการวางอนาคตแทนพวกเราอีก 20 ปี วันนั้น พอเราได้รู้ผล มันก็จนเป็นวันที่ น่าสิ้นหวังที่สุดไหม ก็ ไม่สิ้นหวังก็น่าจะแปลกอยู่นะครับก็เป็นวันที่รู้สึกได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะจำได้ในชีวิตของผมเองนะครับ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเราก็มีทางเลือกก็คือว่าเราอยากจะท้อแท้ สิ้นหวังเราก็เลิก หวังอะไรไป หรือว่าเราจะพยายามสู้ต่อเท่าที่ยังพอจะทำไหว นะครับ ถ้าหากว่าเรามองเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้าง ทางการเมืองไทยระดับใหญ่ ถ้าหากว่าเราอยากจะเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเราอยากจะเปลี่ยนรัฐบาลเราอยากจะมีรัฐธรรมนูญที่ดีกว่านี้ให้ได้การเลือกที่จะสิ้นหวังแล้วก็เลิกทำมันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ง่ายกว่านะครับ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยถ้าเรามองว่า เราอาจจะอยากสร้างความเปลี่ยนแปลงในมุมเล็กๆก็ได้ เท่าที่เราพอจะสามารถทำได้มีอะไรทำได้ก็ทำ ถ้ามองแบบนั้น การที่จะสู้ต่อมันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ทำใช่ไหมครับเราก็พยายามทำเนาะก็เป็นเวลา4 ปีเต็มกว่าๆนะครับที่ พวกเราก็อ่ะงั้นเริ่มใหม่ พวกเราทีมiLawทุกคนนะครับก็อ่ะไม่เป็นไรงั้นเริ่มใหม่ก็ได้ งั้นเราก็เริ่มจับตาติดตามศึกษากระบวนการบังคับใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ได้มานะครับเราเริ่มเห็นตั้งแต่การเอาคำถามพ่วงใส่ลงไปในตัวรัฐธรรมนูญโดยการยัดไส้ เพิ่มเติมลงไปอีกแถม เราเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ครั้งแล้วครั้งเล่าหลังผ่านประชามติแล้วโดยคนที่มีอำนาจไม่ใช่โดยประชาชน เราเห็นกระบวนการ ออกคำสั่งและประกาศของคสช.โดยมีมาตราสุดท้ายของรัฐธรรมนูญรับรองไว้ว่าจะออกอะไรก็ได้ยังไงก็ไม่ผิด เราเห็นการออกแบบระบบเลือกตั้งที่แปลกๆและการจัดการเลือกตั้งปี 2562 ที่มันแปลกมาก เราเห็น กระบวนการเขียนแผนยุทธศาสตร์โดยคสช.คนของคสช.เขียนเองเพื่อ อนาคตของคสช.เอง เราเห็นกระบวนการสรรหาสวที่คสช.ตั้งตัวเองเข้าไปเป็นคณะกรรมการสรรหาเลือกพี่ชายตัวเองมาเลือกตัวเองมากลับเข้าไปเป็นสวเพื่อจะนั่งขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญเอง อะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะได้เห็น ก็ได้เห็นที่ผ่านมานะครับ ตลอดเวลาเราก็พยายามทำเต็มที่เท่าที่จะทำได้นะครับเราก็ทำอินโฟกราฟิกนะครับเขียนบทความสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นเผยแพร่ทำงานรณรงค์ทำโปสเตอร์ จัดกิจกรรมไปพบปะผู้คนไปเจอนักเรียนนักศึกษาทำเวิร์กช็อปจัดอีเวนต์เปิดให้คนมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นศึกษาประวัติศาสตร์เปรียบเทียบรัฐธรรมนูญศึกษาข้อมูลต่างประเทศทำสรุปองค์ความรู้เรียกว่าทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เท่าที่จะคิดออกรวมถึงจัดชุมนุมเดินขบวนก็ต้องทำนะครับเพื่ออยากจะให้ ส่งสารออกไปได้กว้างมากที่สุดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาอย่างไรและเราต้องการรัฐธรรมนูญที่ดีกว่านี้ยังไงนะครับ ก็ได้ทำไปทั้งหมดแล้วเป็นเวลานานเหมือนกันนะครับเป็นงานที่น่าเบื่อนะครับเป็นงานที่น่าเบื่อขอย้ำอีกทีหนึ่งถ้าเลือกได้คงไม่มีใครอยากมาทำทำไปตลอดเวลาเนี่ยก็เรียกว่า ไม่ใกล้เคียงแม้แต่นิดเดียวที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันได้ใช่ไหมครับ แต่ตลอดเวลาที่ส่งเรื่องราวต่างๆออกไปแล้วแววตาที่มันสะท้อนกลับมาของคนที่รับสารเนี่ยมันบอกเราว่าโอเค เรายังต้องทำต่อเราทำไปเรื่อยๆนะครับก็ต้องทำไปเรื่อยๆแล้ววันที่7สิงหาคมปีนี้ เป็นเวลา4ปีเต็มนับจากวันที่ เคยรู้สึกสิ้นหวังมากที่สุดกับการเมืองไทยนะครับก็เป็นวันแรกที่เราในฐานะประชาชนคนธรรมดาที่ไม่มีอำนาจอะไรในมือได้ริเริ่มทำอะไรบางอย่างบ้างเพื่อโต้กลับเพื่อบอกบ้างว่าจริงๆแล้วประชาชนอยากจะเห็นรัฐธรรมนูญเป็นอย่างไร วันนั้นเราก็เริ่มกิจกรรมชวนให้คนมาเข้าชื่อให้ครบ 50,000 ชื่อเพื่อเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นช่องทางตามที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้กำหนดไว้เราก็คิดว่าเราน่าจะทำเสร็จได้ภายในระยะเวลาประมาณสัก 5-6 เดือน ซึ่งถ้าหากมีคนมาช่วยกันพอก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ แต่ปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วกว่านั้นมันเกิดขึ้นเร็วมากจนแทบจะตั้งตัวไม่ทันนะครับเราใช้เวลาไปเพียงแค่43วันนะครับเราก็สามารถนำ 100,732 รายชื่อไปยื่นต่อสภาได้ว่านี่คือข้อเสนอของประชาชนที่อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไหนใครเป็นหนึ่งใน 100,000 รายชื่อบ้างครับยกมือให้ดูหน่อย ปรบมือให้ตัวเองนะครับปรบมือให้ตัวเองนะครับ มันเกิดขึ้นเร็วมากมากกว่าที่เราคิดนะครับ เพราะแรงสนับสนุนจากคนจำนวนมากที่ไม่อาจนับได้นะครับ ก็มีเรื่องเบื้องหลังของกิจกรรมนี้เกิดขึ้นมากมายมาเล่าให้ฟังเยอะแยะนะครับวันนี้ก็จะเล่าหลายๆเรื่องนะครับเรื่องแรก สิ่งที่หลายท่านอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ผมและทีมงานผมเห็นนะทีมงานผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือไปรษณีย์นะครับเนื่องจากว่าการเข้าชื่อเสนอแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไม่สามารถทำทางออนไลน์ได้ทุกคนต้องกรอกแบบฟอร์มเฉพาะนะครับต้องถ่ายสำเนาบัตรประชาชนเซ็นด้วยปากกาลงในกระดาษจริงอันนี้จะเป็นอุปสรรคเราไม่สามารถบอกให้ทุกคนที่บ้านสามารถส่งชื่อมาทางออนไลน์ได้แต่เราต้องขอให้ทุกคนทำด้วยตัวเองโดยการเข้าไปที่เว็บไซต์ดาวน์โหลดแบบฟอร์มเฉพาะให้ถูกต้องถ่ายสำเนาบัตรประชาชนหาเครื่องปริ้นเองนะครับหากระดาษเองเซ็นพับเสียค่าสแตมป์แล้วใส่ซองส่งไปรษณีย์มา มันดูเป็นเรื่องยุ่งยากเนาะแล้วคนก็รู้สึกว่ายุ่งจังเลยแบบไม่อยากมีส่วนร่วมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่แน่ใจจะสำเร็จไหมนะครับปรากฏว่ามีจดหมายมาที่ตู้ไปรษณีย์เยอะมากเราไปเปิดเอาทุกๆ 2-3 วันก็จะเห็นปรากฏการณ์ที่มันเป็นกล่องเป็นลังเป็นกระสอบนะครับเราได้รายชื่อจากคนที่คิดเองทำเองลงมือลงแรงเองจากที่บ้านแล้วส่งมาทั้งหมด 300,959 รายชื่อนี่คือรายชื่อที่มาทางไปรษณีย์นะครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคนส่งมาเองนะครับ คนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากจะต้องกล่าวถึงนะครับเป็นคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยก่อนเริ่มทำกิจกรรมนะครับ พวกเขาเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาอยู่ดีๆเขาก็แชทมาทาง Twitter แชทมาทาง Facebook ของ iLaw บ้างของตัวผมเองบ้างบอกว่าอยากเป็นอาสาสมัครอยากมาช่วยงานมีอะไรช่วยไหมอยากเอาแรงมาลงด้วยกันหลายคนขอโอกาสที่จะเอาไปตั้งโต๊ะเอาเอกสารไปตั้งโต๊ะรับลงรายชื่อในพื้นที่ของตัวเองในการศึกษาในสถาบันการศึกษาของตัวเองในร้านค้าของตัวเองนะครับคนกลุ่มนี้มีจำนวนมากสามารถเปิดจุดรับลงรายชื่อได้รวมแล้ว 43 แห่งทั่วประเทศไทยแล้วก็ได้รายชื่อมาจากที่ทุกคนช่วยกัน 20,878 รายชื่อนะครับ พอถึงวันงานใหญ่ 19 กันยาเป็นวันเปิดโต๊ะวันสุดท้ายเราก็เลยชักชวนทุกคนที่เปิดโต๊ะตามจุดต่างๆมารวมตัวกันแล้วมาช่วยกันเปิดโต๊ะที่ข้างสนามหลวงวันนั้นได้ 18,000 กว่ารายชื่อจากแรงทุกคนที่มาช่วยกันนะครับ แล้วผมก็ได้ขอให้ ทุกคนเท่าที่พอจะรวบรวมกันได้รวบรวมหน้าตามาได้มายืนรวมกันแล้วก็ถ่ายรูปเป็นรูปนี้ออกมาเท่าที่จะหาตัวกันเจอหลายคนที่ช่วยกันลงแรงถึงวันนี้ผมยังไม่เคยเจอหน้าเลยหลายคนที่ยังไม่รู้จักชื่อเลยนะครับ กิจกรรมที่ผ่านมาถ้าหากว่าไม่มีทุกคนมาช่วยกันแบบนี้ไม่สามารถสำเร็จได้ลำพังเพียงแค่การทำงานของพวกเรานะครับ เล่าถึง คนอีกหลายคนนะครับ ที่ส่งพลังใจมาให้เราได้มากไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อนก็จะเล่าที่นี่เป็นที่แรกนะครับ คนแรกนะครับก็เป็นพี่ๆพนักงานไปรษณีย์ไทยนะครับซึ่งรับผิดชอบในการดูแลรับส่งไปรษณีย์ให้เราเราไปเปิดตู้ปอนอนะครับตู้ปอนอเนี่ยมันจะเป็นกล่องเล็กๆกล่องแค่นี้นะครับใส่จดหมายได้สัก10 ฉบับก็เต็มนะครับวันแรกๆที่เราไปรับจดหมายจากตู้ปอนอเขาก็จะบ่นนะครับว่าทำอะไรกันเยอะแยะเพราะว่าจดหมายเรามันเยอะมากแล้วเขาต้องดูแลจัดการเขาต้องเอามาใส่กระสอบใส่อะไรไว้ให้เราเขาก็เริ่มบ่นว่าทำอะไรกันนักหนานะครับตอนหลังเขาก็ติดตามข่าวสารเขาก็เริ่มรู้ว่านี่มันทำอะไรเขาก็เปลี่ยนท่าทีเขาบอกว่าสู้ๆนะ ขอให้ได้ครบเร็วๆ นะครับแล้วก็มีวันหนึ่งนะฮะ มีวันหนึ่งนะเราไปรับจดหมายนะครับพี่เขาก็บอกว่า ของพี่อ่ะใส่ไปแล้วนะ อยู่ในนั้นแหละ แล้วก็ที่ไปรษณีย์เนี่ยยังมีคนอีกเยอะเลยนะครับที่พร้อมจะช่วยกันนะครับ เขาเป็นเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์นะเขาไม่ต้องส่งติดสแตมป์นะเขาก็ใส่ไปเลยนะครับเราก็ไปรับมานะครับ พูดถึงเพื่อนๆผมสมัยเรียนนะครับอาจจะแยกย้ายกันไปไม่ได้ทำงานด้วยกันมากแล้วไม่ได้สู้ด้วยกันมากแล้วเขาก็ไปทำงานเอกชนวันๆก็อาจจะไม่ได้มีเวลาเยอะนะครับแต่ว่าพอถึงเวลาที่มีกิจกรรมใหญ่ๆแล้วเขารู้เราเข้าชื่อแกมนูเราตั้งโต๊ะเรามีคนเยอะเราเหนื่อยเขาก็รวบรวมเงินกันแล้วก็สั่งซื้อน้ำส้มคั้นมาเป็นเสบียงให้เรานะครับนี่ก็กลายเป็นแหล่งเชื้อเพลิงหลักที่ทำให้พวกเราตั้งโต๊ะกันไปได้นะครับก็เป็นบทบาทที่แต่ละคนสามารถทำได้เขาก็พยายามทำของเขานะครับมีลุงอยู่คนหนึ่งนะครับเขามาช่วยเราเขามาเข้าแถวเพื่อลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขรัฐธรรมนูญวันที่เราตั้งโต๊ะที่หอศิลป์นะครับ เขามาแล้วเขาก็เห็นแถวมันยาวพอเขาต่อคิวไปถึงเขาลงชื่อเรียบร้อยเขาเข้าใจขั้นตอนทั้งหมดเขาก็หันไปเห็นข้างหลังว่าแถวมันยาวเขาก็หันไปตะโกนบอกช่วยบอกคนข้างหลังว่าขั้นตอนเป็นอย่างไรและคุณต้องเข้าแถวทำอะไรเตรียมตัวอย่างไรนะครับ วันนั้นยังไม่พอพอวันรุ่งขึ้นเราตั้งโต๊ะต่อเขาก็กลับมาอีกนะครับทั้งที่เขาลงชื่อไปแล้วแล้วเขาก็บอกว่าเขาลางานมาวันนี้แล้วเขามาถึงเขาก็มาตะโกนบอกจัดแถวคนข้างหลังมาช่วยเราบอกว่าคนที่มาทีหลังเขาจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับถึงวันนี้เขาชื่ออะไรยังไม่รู้เลยนะครับเขาก็ไม่รู้เขาก็ไปใช้ชีวิตของเขานะครับ มีระหว่างที่ผมบ่นอยู่บน Twitter นะครับว่าผมอยากเช่าสถานที่ห้างสรรพสินค้าในการตั้งโต๊ะแต่ว่าไม่มีใครให้เช่านะครับก็มีคนแชทมาครับเขาบอกว่าเขามีร้านค้าที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าเดินทางสะดวกเจ้าของผู้ให้เช่าไม่ยอมให้ตั้งโต๊ะเข้าช่วยแก้รัฐธรรมนูญแต่มีอะไรให้ช่วยบอกได้นะ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็ รบกวนเขาตลอดเวลานะครับขอยืมโต๊ะขอกระดาษ A4 ขอฝากของเพราะกลายเป็นจุด center หนึ่งที่เราใช้บริการอยู่ตลอดโดยเขาไม่เปิดเผยตัวนะครับ คนถ่ายเอกสารร้านถ่ายเอกสาร หน้าปากซอยออฟฟิศนะครับ เรารู้จักกันเพราะว่าเราไปถ่ายเอกสารแล้วเขาก็เห็นเนื้อหาที่ถ่ายเอกสารว่าเราทำอะไรนะครับนอกจากเขาจะให้กำลังใจให้แรงสนับสนุนเขาก็ให้กล่องใส่กระดาษ A4 มาเต็มออฟฟิศเอามาให้เราใส่รายชื่อที่เสร็จแล้วนะครับแล้วเขาก็ได้ประสานงานติดต่อเพื่อให้เรายืมเครื่องปรินเตอร์ขนาดยักษ์นะครับสำหรับเอาไปตั้งโต๊ะวันที่คนเยอะๆเนี่ยก็ต้องได้เครื่องนี้มันทำงานได้คงทนแล้วก็รวดเร็วก็สามารถช่วยเราได้มากนะครับ แต่ว่าหนักชิบหายเลยนะครับเวลาคนเนี่ย หนักมากนะครับ แต่ก็เป็นเครื่องหลักเป็นตัวหลักที่สำคัญนะครับ ป้าร้านซักรีดนะครับก็เป็นร้านที่ผมใช้บริการประจำเมื่อวานไปมาเพราะว่าจำเป็นต้องเอาเสื้อกางเกงชุดนี้มาใส่วันนี้ให้ได้ก็เป็นเรื่องเขานะครับ ไปถึงหน้าร้านเนี่ยเขาก็รีดอยู่ แต่ตาเขามองแล้วเขาก็ยิ้มเขาไม่ถามเรื่องเสื้อผ้าเขาถามว่า14 ตุลาก็ต้องไปอีกใช่ไหม ผมก็เลยบอกว่า พี่ไปด้วยกันนะครับเขาก็บอกว่า ปิดร้านไม่ได้จริงๆแต่ว่าก็ให้กำลังใจอยู่เชียร์อยู่ตลอดนะครับผมก็เลยเร่งว่ารีบเร็วๆจะต้องมางานวันนี้นะครับ พี่แก๊ปไบค์คนหนึ่งนะครับวันนั้นทีมงานผมก็อยู่ที่ชุมนุมจุดหนึ่งแล้วก็เรียกใช้บริการแก๊ปไบค์เพื่อที่จะรับจากจุดหนึ่งไปส่งที่ชุมนุมอีกจุดหนึ่งนะครับ แก๊ปไบค์เนี่ยพอเราเรียกปุ๊บมันจะตัดบัตรเครดิตเราไปด้วยระบบอัตโนมัติใช่ไหมพอไปถึงเนี่ยเขาก็ควักเงินสด ยื่นคืนให้นะครับเขาก็บอกว่าขอให้เขาได้ทำส่วนเท่าที่เขาพอจะทำได้ก็แล้วกันนะครับ มีคนอีกมากมายนะครับที่ไม่สามารถกล่าวถึงได้หมดในที่นี้แต่เอาเป็นว่ามันมีแรงสนับสนุนวิ่งเข้ามามากมายจริงๆและพวกเราก็แบกรับประสานงานเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากิจกรรมนี้ทำให้รัฐธรรมนูญ 2560 สามารถถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่าหรือว่ามันจะเปลี่ยนโฉมหน้าทางการเมืองไทยไปได้แค่ไหน แต่ที่แน่ๆก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวผมเท่าที่สายตาผมจะมองเห็นหลังจากกิจกรรมนี้มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับ มันได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว เราได้เห็นแล้วว่ามันมีคนพร้อมที่จะช่วยกันสนับสนุนเราอยู่ตลอดเวลาขนาดไหน และเมื่อมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว มันจะย้อนกลับไม่ได้ ใช่ไหมครับ ถ้าหากว่า เมื่อ4 ปีที่แล้ว เรา ท้อแท้สิ้นหวังเลิกที่จะเชื่อในคนที่อยู่รอบๆตัวเราเลิกที่จะมีความหวังในคนอีกมากมายที่เรายังไม่รู้จักกันมาก่อน เราก็จะมาถึงวันนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเมื่อ4 ปีที่แล้วเราก็ตัดสินใจว่าโอเคเราจะขอพยายามทำอะไรเท่าที่ยังพอจะทำได้ในภาวะที่สิ้นหวังแบบนั้นเพื่อรอให้วันนี้มันมาถึง แล้ววันนี้มันก็มาถึง ซึ่งมาได้เร็วแล้วก็ง่ายแล้วก็สวยงามกว่าที่เคยคาดคิดไว้นะครับ สิ่งที่ไม่เคยคาดคิดว่าจะได้เห็น ก็ได้เห็นแล้วนะครับ ปลายปีที่แล้วนะครับผมดูหนัง Star Wars นะครับภาคสุดท้าย ดูปุ๊บก็คิดถึงการเมืองไทยเลยนะครับไม่รู้มีใครคิดถึงหรือเปล่านะครับ อาจจะคิดอยู่คนเดียวก็ได้นะครับตัวเอกคนหนึ่งนะครับชื่อโพนะครับเขาก็พูดในห้องประชุมของนักรบที่มีอยู่กระหยิบมือเดียวก่อนจะออกไปเปิดศึกครั้งสุดท้ายกับฝ่ายเผด็จการแล้วก็เอาตัวเอาชีวิตเข้าไปแลกนะครับเขาก็บอกว่า อย่างนี้นะครับเขาบอกว่าเรามีเพื่อนอยู่อีกมากเลยนะครับ ทุกคนจะมาช่วยกันถ้าหากเขาเห็นว่าเขารู้ว่ามันยังมีความหวังอยู่ First Order นี่คือชื่อของกลุ่มเผด็จการนะครับเผด็จการเขาชนะเราด้วยการทำให้เราคิดว่าเราไม่มีใครละแต่จริงไม่ใช่ Good people will fight if we lead them มีคนอีกจำนวนมากที่พร้อมจะลุกขึ้นมาลงมือลงแรงทำอะไรอีกมากถ้าหากเรากล้าที่จะริเริ่มแล้วก็ลงมือมันไปก่อนนะครับแล้วผมก็เชื่ออย่างนั้น แล้วผมก็เชื่อว่ามันมีคนอีกมากเลยจริงๆที่อยากจะลงมือทำอะไรอยู่ตลอดเวลาถ้าเขารู้มีความหวัง นะครับและ วิธีการที่ทำให้ทุกคนยังมีความหวังอยู่ได้ อย่างน้อยที่สุดง่ายที่สุด ก็คือเรายังต้องมีความหวังในตัวพวกเขา เรายังต้องมีความเชื่อในตัวพวกเขาอยู่นะครับ กิจกรรมเข้าชื่อเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญวันแรกที่มันเริ่มขึ้นมันก็มีแค่พวกเราทีมงานอยู่ไม่กี่คนแต่เราก็กล้าเริ่มมันด้วยความเชื่อว่าวันหนึ่งแรงสนับสนุนอื่นๆมันจะตามมานะครับ เพราะเหตุนี้ เราจึงต้องมีความหวังอยู่เสมอ นะครับ แล้วกิจกรรมที่ผ่านมามันก็แค่สอนให้เราได้รู้ว่าความเชื่อความหวังของเราที่ผ่านมามันมาถูกทางแล้วแล้วเราต้องรักษาไว้เพื่อจะเดินทางต่อไปข้างหน้า วันนี้เมื่อ 44 ปีที่แล้ว อาจจะเป็นวันที่ มีเรื่องน่าเศร้าเจ็บปวดและเราต่างก็มีบาดแผลที่เราต้องช่วยกันจดจำมัน ในประวัติศาสตร์ ผมเกิดไม่ทันนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าสำหรับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ของผมเองเนี่ย วันนี้เมื่อ 44 ปีที่แล้วอาจจะเป็นวันหนึ่งที่น่าท้อแท้แล้วก็สิ้นหวัง ที่สุดสำหรับการเมืองไทยเท่าที่มันจะมีได้นะครับ แต่วันนี้ 44 ปีให้หลัง ผมมายืนอยู่ตรงนี้ด้วยความรับรู้ว่า บริบททางการเมืองในวันนี้ มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และเมื่อมันเปลี่ยนแปลงมาขนาดนี้แล้วมันก็จะย้อนกลับไม่ได้เช่นกัน คุณลุงคุณป้า ที่เคยต่อสู้ในวันนั้น ก็ยังคงนั่งอยู่ที่นี่ในวันนี้และก็ยังสู้อยู่ที่นี่ในวันนี้ใช่ไหมครับ เมื่อรวมกับ คนรุ่นใหม่นิสิตนักศึกษาคนหนุ่มสาวที่กำลังเรียนรู้เติบโต แล้วก็จะเบ่งบาน ไปทำอะไรอีกหลายอย่างในทางข้างหน้า นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในการเมืองไทย เมื่อมีแรงกดขี่มามากเท่าไหร่ แรงต่อต้านก็จะยิ่งมีพลังมากขึ้น วันนี้ จึงเป็นวันที่การเมืองมีความหวังมากที่สุดแล้ว ในประวัติศาสตร์ไทยใช่ไหมครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณ พี่ๆนะครับ ขอบคุณคุณลุงคุณป้า ที่ยังคงรักษาความหวังของท่านได้เสมอมา ความหวังความเชื่อในตัวคนอื่นๆซึ่งเป็นเวลานานถึง 44 ปี แต่เราก็รู้ว่าการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้น มันยังคงอีกยาว มันยังไม่ได้เสร็จในเร็ววันใช่ไหมครับ ดังนั้น เราก็จะต้องมีความหวัง เสมอไป อย่างน้อย เพื่อรอวันที่จะได้เห็น อะไรอีกหลายอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้เห็น ด้วยกัน นะครับ
ขอเสียงปรบมือขอบคุณคุณยิ่งชีพอัชฌานนท์ครับ